ยังไม่ยอมออกมาหาอีกบุญรอด นายนี่มาก มาโปมาโปมา โปมา บุญรอดมา รอดครับ บุญรอดครับ ออกมาหาพ่อหน่อยเร็ว แม่กิน หัวปลีนะครับ บำรุงน้ำนม ให้เด็กชายบุญรอด บุญรอดครับ รอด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  อาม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 าเร็ว มาเร็ว เอ๊ะอายอะไรวะ มาเร็วบุญรอด เปลี่ยนมุมแล้วนะวันนี้เปลี่ยนมุมถ่ายแล้วนะเปลี่ยนมุมมาแล้วนะ บุญรอดครับ บุญรอด มาหาพ่อหน่อยเร็ว บุญรอดครับวันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดโคกนะครับ ประมาณห้าโมงกว่าๆก็จะได้ทำความสะอาดโคก บุญรอดก็ไม่ยอมมาเล่นเลย ปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนอยู่แต่แต่ท้องแม่ อีก มาอีกนิดมาอีกนิดมาอีกนิด ไม่ เอ๋ เด็กชายบุญรอดออกมาหาพ่อหน่อยเร็ว อ้ำอ้ำหัวปี มีหลบมีหลบมีแอบ อืมกินอร่อยมากสวบหนึ่งสวบ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ ได้เข้ามาเมื่อวาน เขาเอามาปีกล้วยมาบำรุงน้ำนมให้เด็กชายบุญรอด มีกล้วยหนึ่งถุงกับ โอ้มีหลายอย่างครับที่เข้ามา เด็กชายบุญรอดไม่ยอมออกมาหาพ่อเลย หนูเป็นอะไรของหนูเนี่ย หนูต้องการอะไรเนี่ย หนูอยากได้อะไร หืม บอกมา มาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแกะก่อน ก็วันๆไม่ออกไปไหนจากแม่เลย อยู่แต่ใต้ท้องแม่อย่างเดียวเลยบุญรอด อย่างนี้ต้องบุกเข้าไปหาถึงที่ เมื่อไม่ออกมาเราก็ต้องเข้าไปหา <coughs> ปีนคอกเข้าไปเลยวันนี้ ดูสิเด็กชายบุญรอดจะทำยังไง จะหนีไหม มาแล้ว มาแล้วอาหูกลางมาเชียวอาแม่ก็ห่วงลูกเหลือเกิน เดินตามมาอีกแล้วไม่สนใจอะไรเลย เล่นอยู่นี่ก็ได้อะไม่ออกไปเล่นเดี๋ยวจะเข้ามาเล่นด้วย สดใสร่าเริงครับ เดี๋ยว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  โอ้โหสู้ มีสู้มีสู้เดี๋ยวดูปากดิฟันออกหรือยัง อ๋อ หนีเข้าไปคืนอีก <laughs> มาดูความแปลกของเด็กชายบุญรอดนะครับ พ่อแหลมสิงห์ก็มีเล็บอยู่สิบหก แม่ไม้ก็เล็บสิบหก เด็กชายบุญรอดมาได้ไงสิบแปดเนี่ย หืม หนูมาได้ไงสิบแปดเนี่ยข้างหน้า ข้างหน้าสิบข้างหลังแปดนะครับเด็กชายบุญรอด แต่แม่ไม้กับพ่อแหลมสิงห์ก็ ข้างหน้าแปดหลังแปดครับ อยากเล่นแต่ทำไมไม่ออกมาเล่นล่ะครับ ดูฟันหน่อย โอ้ยเฮ้ยไหน เอ้า ไหนดูแผลดูแผลที่คางดิ ไหนพ่อเขาดูหน่อยได้ไหม อืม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 แรงดีครับ เอาจริงแล้วครับเอาจริงแล้วอย่าชนดิมันจะล้มนะลูก อืม เนื้อตัวเริ่มดีขึ้นตามลำดับครับ กวนคนก่อนครับกวนก่อน ดูสิจะหนีไปถึงไหน มันบุกจะถ่ายเล็บ ดูหน่อยก็ไม่ให้ถ่าย ต้องแอบถ่ายตอนไหนเนี่ยตอนนอนหลับหรือเปล่า แขกำลัง กำลังโอ้โหสู้ครับสู้ นี่นี่มีไล่แขกด้วยมีไล่พ่อด้วย เออ อืมชนหน้าขาแม่ กินแล้วจะเล่นลูกเอ้ย อืมมีมองตาขวางครับมองตาขวาง มีมองด้วยหางตาทุกวัน อาจังจงจงเจย อาจงจงจงเจย คนอื่นมาเล่น โอ้ยวิ่งใส่ครับวิ่งใส่ มาได้แค่นี้กลับคืนละ เออ อืมนี่นี่เด็กดื้อ มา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  แม่ก็หวงลูก หวงมากๆกินนมแล้ว เอานิ่ง ไม้นิ่งเลย กินนมแล้วจะเล่น เด็กชายเด็กชายผู้ไม่เหมือนพ่อกับแม่นะครับ เล็บสิบแปด โย่สู้หืม เดี๋ยวก็จะวนไปกินจนหมดแล้วครับปีกล้วย นิ่งเวลาลูกจะ ลูกจะกินหรือจะเล่นลูกนี่รอด ดูชนชน ไม้นิ่ง ถ้าไม่ใส่ปลอกขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละชอบหนี ลูกกินเก่งด้วย เอาไหลให้ทันแล้วกันลูกเออไม่ใช่ น้ำนมแม่น่ะไหลให้ทัน บุญรอดก็แล้วกัน อืม จะคั้นจะคั้นจะคั้นให้นมไหลให้ทันใจ ค่อนข้างที่จะ ลำบากนะครับมีแต่สวนยงสวนยาง อุปกรณ์ทำเอฟเฟกต์กราฟเฟกเหมือนกับคนอื่นก็ ไม่มีนะครับก็ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียว ถ่ายแล้วก็ ลงเลยครับ นานครับนาน ดูแล้วจะกินได้นานแค่ไหน อืมมีเอียงตา นิ่งเวลาลูกกินนมทำไมชอบหนีเยอะ แล้วก็ตีปลอกปลอก โซ่คู่หรอก อ่าเปลี่ยนข้างครับ